สำหรับคลิปวิดีโอกันนี้เนาะจะเป็นคลิปวิดีโอการสอนการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel สำหรับเจ้าหน้าที่พวกเรา ชาวสามชุกเนาะ สาเหตุที่ทำเนี่ยเพราะว่าโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตารางเนาะ ความดีของมันไม่ได้มีแค่ตาราง ไม่ได้มีแค่คำสั่ง sum มันสามารถช่วยงานเราได้เยอะโดยเฉพาะเรื่องของข้อมูลเป้าหมายผลงานอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยยังใช้ไม่เป็นเนาะ ก็เลยคิดว่าทำคลิปวิดีโอเนี่ยสอนดีกว่า จะเริ่มจากระดับพื้นฐานที่สุดเท่าที่ผมนึกออกเลย แล้วก็จะไป advance ที่สุดเท่าที่ผมเป็น จริงๆ ผมไม่ได้เก่งโปรแกรม Excel ผมรู้จักคำสั่งอยู่แค่ 2 ตัวคือ VLOOKUP กับ COUNTIF แต่แค่ 2 ตัวเนี้ยก็สามารถช่วยงานเราได้มหาศาลและหลายๆงานที่ต้องใช้คนทั้งอนามัยทำใช้เวลาทำเป็นวันๆ ต้องอดหลับอดนอนเป็นคืนๆ ถ้าเราใช้ Microsoft Excel เป็นเนี่ย เราใช้คนแค่คนเดียว กับระยะเวลาแค่ราวๆ 3-4 ชั่วโมง ก็สามารถทำเสร็จได้แหละ เนาะเพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจว่าเดี๋ยวทำคลิปเนี่ยสอนให้ใครที่สนใจเข้ามาดู จริงๆ อยากให้สนใจทุกคนครับ แต่ว่า ขอว่า จริงๆ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูแหละ ให้ทุกคนเข้ามาใส่ใจตรงนี้ เพราะมันช่วยงานเราได้เยอะจริงๆเนาะ แต่ขอเป็นสำหรับคนที่มีเวลาแล้วกัน แล้วก็สนใจจริงๆนะครับ ระดับพื้นฐานที่สุดที่จะสอนกันในวันแรกเนี่ยก็คือรูปแบบของเซลล์ที่เขาเรียกว่า format cell รูปแบบของชุดข้อมูลภายในตารางพวกนี้เราจะเห็น เป็นแบบนี้ อย่างเช่นเลข1ใช่ไหม อันนี้ก็เลข1ใช่ไหม อันนี้วันที่ 10 เดือน 10 ปี 2564 นี่ก็ 10 เดือน 10 ปี 2564 ถ้าถามตรงนี้หลายๆคนน่าจะตอบว่ามันคือชุดข้อมูลเดียวกัน ถ้าชุดข้อมูลเดียวกันก็แสดงว่ามันต้องมีค่าเท่ากันถูกไหม แต่ในขณะที่ Microsoft Excel เนี่ยเขาไม่ได้มองอย่างนี้ เราดูที่ตัวเลขก่อน เลข1เหมือนกันเนาะ เลข1เหมือนกันเลย เวลาเราเห็นเป็นเลข1แต่บางที Microsoft Excel มันไม่ได้เห็นเป็นเลข1เดี๋ยวมาดูตรงนี้ format cell เห็นไหมมันเห็นเป็นรูปแบบ text อันเนี้ยมันเห็นเป็นตัวอักษรไม่ใช่ตัวเลข ในขณะที่อันนี้ มันเห็นเป็นรูปแบบ general general คือรูปแบบทั่วไปจะกลายเป็นอะไรก็ได้ เพื่อความเข้าใจง่ายผมจะปรับมาเป็น number เห็นไหมเราเห็นเลข1เหมือนกัน แต่ว่าเวลา Microsoft Excel เขามอง เวลาคอมพิวเตอร์เขามอง เขาไม่ได้มองเป็นเลข1เหมือนกัน อันหนึ่งเขามองเป็นรูปแบบของตัวอักษร อีกอันหนึ่งมองเป็นรูปแบบตัวเลข เพราะฉะนั้นค่า2ตัวนี้ไม่เท่ากัน อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือวันที่ เห็นไหมอันนี้คือวันที่ 10 เดือน 10 ปี 2514เวลาเราเข้ามาดู format cell มันเห็นเป็น text มันเห็นเป็น ตัวมันเห็นเป็นตัวอักษรไม่ใช่วันที่ ในขณะที่อันนี้ โปรแกรมเห็นเป็น วันที่เป็นเดทเห็นไหมนี่คือความต่างของการใช้งาน นี่คือความต่างของชุดข้อมูลที่อยู่ในเซลล์แต่ละเซลล์ ตรงนี้คือเรื่องพื้นฐานที่สุดของ Microsoft Excel เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน เพราะว่าในระดับสูงขึ้นไป เวลาเราเริ่มใส่คำสั่ง เริ่มบวก เริ่มลบ ตัวเลขมันจะคลาดเคลื่อน เพราะว่ารูปแบบของเซลล์มันไม่ถูกต้องเนาะ ในวิธีการเปลี่ยนรูปแบบของเซลล์ทำได้ง่ายๆด้วยการคลิกขวาเลือกที่ format cell จากนั้นก็เปลี่ยนชนิดไปเนาะ ส่วนใหญ่ชนิดที่เราจะเจอก็จะมี number date time ไม่ค่อยเจอ แล้วก็เป็น text พวกนี้เนาะ พวกนี้จะเป็นรูปแบบของที่ใช้บ่อยๆ ย้ำนะครับ มี number date แล้วก็ text 3 ตัวนี้เราจะใช้บ่อยๆ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ และใช้ค่อนข้างยาก ไม่เป็นไร โอเค อันนี้คือเรื่องพื้นฐานที่สุด สมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนเราเกลือบทเทลืม อันนี้คือเรื่องพื้นฐานที่สุดแล้ว เห็นไหม ถ้าเราเปลี่ยนเป็น text เนี่ย Excel จะเห็นวันที่เป็น 24 2806 เห็นไหม คือ Excel เนี่ยมันไม่ได้มองแบบที่เรามอง ถ้าเราจะใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพเราต้องมองแบบเดียวกับมันให้ได้ก่อน อันนี้คือเรื่องพื้นฐานที่สุดในการใช้งาน Excel เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการลงลึกลงไปเรื่อยๆ จากพื้นฐานแล้วค่อยๆขยับ step ไปเรื่อยๆ ผมจะทำวิดีโอสอนไปเรื่อยๆ ถ้ามีเวลาเนาะ ก็อยากให้สละเวลามาดูกันสักวันละนิดวันละหน่อยเนาะ วันแรกนี่อาจจะยาวหน่อย เพราะว่าผมมีเรื่องจะคุยเยอะ แต่ว่าที่ทำเนี่ยก็เพื่อทุกคนนี่แหละเวลาทำงานจะได้สะดวกขึ้นเนาะ ก็สละเวลามาดูนิดนึง ก็วันแรกนี่ขอบคุณมากครับ